สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ พามาดูการอัปเกรด เอส เอส ดี Notebook อีกหนึ่งรุ่น เป็นโน๊ตบุ๊กจากทาง Acer Aspire รุ่น สี่เจ็ดห้าห้า Series ตามนี้นะครับ เครื่องนี้จะเป็น Core ไอ สาม นะ เป็นเครื่องสีน้ำตาลน้ำตาล สีคาราเมลนิดหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าต้องถอดตรงไหนยังไงกันบ้างนะครับ อ่า นะครับ เราคว่ำเครื่องลง อันดับ อันดับแรกจะมีน็อต หนึ่ง สอง สาม นะครับ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ สามตัว เครื่องนี้ยังไม่เคยแกะมาเลยนะครับ สติกเกอร์ยังแปะหัวน็อตอยู่ เราจะเป็นผู้เปิดบริสุทธิ์น้องนะครับ <laughs> แล้วก็ใช้นิ้วนะครับ หรือเล็บแงะตรงนี้ขึ้น นี่ นี่นะครับ ฝามัน ตัวฮาร์ดดิสก์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เราจะใส่ เอ ส เอส ดี แทนเข้าไป จะมีน็อตยึดอีกหนึ่งตัวนะครับ ส่วนบริเวณนี้เพิ่มแรมได้นะครับ อีกหนึ่งช่องเนาะ เดี๋ยวดูตัวเก่าก่อนเขาเป็นบัตอะไร เป็นสองกิก บัตพันสามนะครับ สองกิกบัตพันสาม ก็น่าจะอัพได้ถึงแปดแหละ คิดว่านะครับ ใส่สี่ตัวหนึ่งหรือใส่แปดตัวหนึ่งก็น่าจะขึ้น ทีนี้เราขันน็อตตัวฮาร์ดดิสก์ออกแล้วเราก็เลื่อนออกข้างหลังปุ๊บ ยกขึ้นนะครับ นี่ และมันจะมีน็อตที่ตัวกรอบมันด้วย หนึ่ง สอง สองตัวนะครับ นี่เรียบร้อย แล้วก็สังเกตนะครับว่าเขาใส่ทางนี้เนาะ แล้วก็เอาฮาร์ดดิสก์เก่าออกนะครับ ส่วน เอส เอส ดี ที่ลูกค้าเลือกนะครับ จะเป็นตัว Gigabyte สองห้าหก กิก นะครับ นี่นะครับ ก็ใส่ในลักษณะเดียวกัน แล้วก็ยึดน็อตกรอบ นี่นะครับ แล้วเราก็ใส่เครื่อง วางลงกับที่เดิมนะครับ ขันน็อตยึดกลับให้ครบนะฮะ อ่ะเป็นนั้นเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะนำเครื่องไปติดตั้ง Windows ลงโปรแกรมใช้งานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีนึง มาดูกันว่าเครื่องเนี่ยจะทำความเร็วได้กี่วินะครับ ในการเข้าใช้งานถึงหน้าเดสก์ท็อปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปลงโปรแกรมสักครู่ อ่านะครับ เราก็ได้นำเครื่องไปลงโปรแกรมติดตั้งใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาเปิด ดูกันนะครับ ว่าเครื่องจะใช้เวลาบูตเครื่องเนี่ย ถึงหน้าเดสก์ท็อปเนี่ยกี่วินาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลย ไปครับ นะ ถึงแล้วนะครับ หน้าจอ นั่งนับสักครู่ประมาณสิบวินิดๆเองนะ บางทีแต่เวลาตามจริงอาจ อาจจะ มากกว่าหรือน้อยกว่าตามที่ผมบอกนะครับ โอเค เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยว จะลอง เปิดยงทง YouTube YouTube ฟังนิดนึง แล้วก็ เดี๋ยวเราส่งงานลูกค้านะครับ โอเค เป็นอันเรียบร้อยครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับการอัปเกรด เอส เอส ดี Notebook Acer Aspire สี่เจ็ดห้าห้า Series นะครับ ใครใช้รุ่นนี้ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ